มะม่วงแก้วจ้า ม่วงแก้ว
ตลาดก็ได้โลละ10 1 บาทเนาะได้โลละ4 บาท ระยะนี้ถือหลาย
อยู่บ้าน4 บาทได้นี่จ้า <laughs> ถือกพี่น้อง โควิดกับโควิดบักม่วงกระถือกตายตายตาย เออตาย
ตาย ไปตลาด10 บาทมาเอาเด้อมื้อเช้า ปีหนึ่ง
<laughs> ตอนนี้มีธรรมศาสตร์หลายแล้วเนาะพี่น้อง แถมโควิดอีก
ธรรมศาสตร์ที่บ่มีมาเขาบ่ได้กินบ่ได้ฉีดยาเขาบ่ได้กิน
อันนี้มันเกิดจากธรรมศาสตร์เป็นของที่ อยู่ในฤดูมันบ่นอกฤดูมันบ่
นอกฤดูอยู่เด้นี่มันเบิดเด้
เซฟ เซฟ